สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 มีพื้นที่รับผิดชอบ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอโพนพิสัย อำเภอเฝ้าไร่ และอำเภอรัตนวาปี มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 104 โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 67 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 64.42 ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเท่าเทียม โดยการนำของนางสนม เสริฐผล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคาย เขต 2 ภายใต้วิสัยทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 มีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้รูปแบบนาคาโมเดล คือ Network สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ โรงเรียนเป็นฐานของการเปลี่ยนแปลง Activity นิเทศแบบกลุ่ม และบูรณาการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Good Governance บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาลและความรับผิดชอบ Assessment ติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบ โดยได้จัดทำโครงการเพื่อยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก ได้แก่ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT NT ONET โครงการพัฒนาศักยภาพการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน Assessment for Learning กิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Functions EF และประกวดนวัตกรรม Best Practice โครงการเสริมสร้างสมรรถนะครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน ส่งเสริมการใช้ DLTV และการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โครงการขับเคลื่อนโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ โครงการสุขาดีมีความสุข โครงการขับเคลื่อนและพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และกิจกรรม 10,000 คุรุชน คนคุณธรรม ทุกกิจกรรมออกแบบโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และบริหารจัดการร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ โดยมีการจัดทำแผนการเรียนรวมโรงเรียนขนาดเล็กปีการศึกษา 2568 ถึง 2570 จำนวน 28 โรงเรียน โดยใช้รูปแบบเรียนรวมทุกชั้น 4 โรงเรียน และเรียนรวมบางชั้น 24 โรงเรียน จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและมีส่วนร่วม ทำให้ มีผลการประเมินและผลการทดสอบทางการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ภาพรวมมีค่าเฉลี่ยสูงขึ้น นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ครบถ้วนตามหลักสูตร ครูมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ Active Learning อย่างมีคุณภาพ เด็กประถมวัยมีพัฒนาการทางสมอง EF ที่เหมาะสมกับวัย โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำงานร่วมกับชุมชนอย่างเป็นระบบ สภาพแวดล้อมในโรงเรียนปลอดภัย สะอาด และเอื้อต่อการเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ได้ว่า แม้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ก็สามารถสร้างคุณภาพและความสำเร็จได้ เราจะยังคงยืนหยัดเพื่อโอกาสและคุณภาพของนักเรียนทุกคนในพื้นที่ และภายใต้นโยบายสร้างคุณภาพการศึกษา เรียนดีมีความสุข ทุกพื้นที่ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน